สวัสดีค่ะจากศูนย์ปุ๋ยเอเวอเรสต์อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาติดตามผลนะคะสวนยางที่ว่าเราได้พ่นปุ๋ยน้ำของ โอ ทู เอเวอเรสต์เราไว้นะคะ สวัสดีค่ะพี่เสน่ห์แก้วคุ้มนะคะจ้ะอยู่ที่บ้านถ้ำพริกนะคะตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
สวัสดีครับ
พี่เสน่ห์เป็นไงบ้างที่หนูพ่นไปรอบที่แล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองอาทิตย์นี้หนูอยากรู้ผลน่ะ
ครับ
พี่เสน่ห์ลองกรีดให้หนูดูซิว่าใส่ปุ๋ยน้ำ โอ ทู เอเวอเรสต์เราไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ มีน้ำยางไหลซึมแล้วเนาะพี่เนาะ
อ่ะซึมแล้วครับเริ่มซึม
เริ่มซึมแล้วเพราะตอนแรกนี่ที่กรีดไปกันนี่มันแห้ง
อ่า ไม่ออกเลยแห้งเลย
ตอนนี้มีน้ำซึมแล้วนะอุ้ยไหลแล้วค่ะ
ครับ ไหลแล้ว
ไหลแล้วค่ะคุณผู้ชม คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เรามากรีดกับพี่เสน่ห์นะคะไม่มีน้ำน้ำยางซึมเลยนะคะ เนี่ยค่ะนี่เพิ่งได้อาทิตย์เดียวที่เราใส่ปุ๋ยเราไปนะคะ ซึมแล้วพี่ไหลแล้วค่ะ ไหลแล้วดีใจไหมคะ
ดีใจ
ดีใจเลยเนาะตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะโค่นต้นแล้วใช่ไหมที่พี่ก็บอก
ออกดี ครับ
จะไม่เอาแล้วใช่ไหมมันไม่ออก
จะไม่เอา คนทิ้ง
<laughs> จะโค่นต้นจะโค่นทิ้งแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้น้ำยางไหลแล้วนี่รักมันมากเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ครับ
<laughs> จ้ะโอเคไปแล้ววันนี้หนูจะเอาปุ๋ยเม็ดมาใส่ด้วยนะคะพี่อ่าจะใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำให้เลยนะคะ
ไหลดี ครับ
จ้ะขออนุญาตนะคะ จ้าถ้าต้นตายนึ่งนะคะหนูจะใส่โคนต้นนะคะ สองกำมือนะคะพี่เนี่ยตอนต้นตายนึ่งนะคะมาต้นปกติถ้าต้นปกติหนูจะใส่แค่กำมือเดียว นะคะเพราะต้นเราน้ำยางไหลปกติอยู่แล้วใส่แค่กำมือเดียวนะคะหนูจะใส่ให้สี่ห้าต้นต้นปกติไว้ว่าทดลองกันดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ปุ๋ยน้ำด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยน้ำให้ด้วยนะคะเพื่อบำรุง เพราะว่าเม็ดนี่บำรุงรากนะคะและปุ๋ยน้ำนี่บำรุงต้นนะคะพี่ นี่ค่ะฉีดปกติเหมือนเดิมกรีดแล้วก็ฉีดหน้าแผลนะ ฉีดด้านบนด้านล่างนะคะด้านโคนต้นด้วยนะคะพี่เน้นเลย นะคะพี่แบบนี้ โอเคค่ะรอบๆแล้วนะคะมาต้นปกติด้วยนะคะ จ้ะ อืม ที่นี่ราคากิโลเท่าไหร่คะพี่เสน่ห์
ยี่สิบสองกว่า
ยี่สิบสองบาทกว่าแล้วนะคะโอ้ราคาดีอยู่นะคะพี่ตอนนี้ ต้นปกติของพี่เขานะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะพี่ ดีใจแทนด้วยนะคะที่น้ำยางไหลแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เสน่ห์หนูอาทิตย์หน้าเดี๋ยวหนูจะมาฉีดพ่นให้อีกดูแลให้อีกนะคะ
ครับ ครับครับ
ไหลแล้วหนูก็จะให้มันไหลอีก
ครับ
ไหลให้เยอะยิ่งขึ้นลูกค้าก็ได้ชื่นใจใช่ไหมคะ
ครับ
ถูกต้องนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันอีกนะคะที่นี่
ครับ
ไงขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ให้หนูมารักษาต้นยางนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ